นี่ในไม้แหลมๆจะดอน้อยๆนี่แต่ว่าหนาอยู่ทั้งไหนหัวอยู่ทั้งไหน
หนาหันเขา
ครับพี่น้องครับมันขึ้นเป็นตัวที่สองครับพี่น้องครับก่อนหน้านี้มีขึ้นตัวหนึ่งแล้วมันบ่ได้ยิงนะครับ
หันหลังใส่เจ้าเลย
แต่ว่ามันซูนสีดังเงียมันก็สิแม่นกบตัว
กบสีต้านโพเลย ตอนแรกบ่เห็นมันซ้ำ
เหมือนมันสิหันไปทางที่ดอกวะ
หันคือสิหันใส่กงใหม่
หันใส่กุ้งใหม่
ขาวๆขาวใหม่ๆครับ
นี่สวิงสวิง
อ้นซูมอีหยังของอ้นอ้นเห็นอีหยัง
ชูบ่เห็นบ่
ซูมคนละอันเลยแล้วอ้นซูมบ่เห็น
มันมาพี่ล่ะนี่
อีหยังบุบลง
พี่กบ
นั่นติโอ้อีหยังบุบลงบ่าแห้ง ตัวที่สองขึ้นไปโจดลัดเลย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 
เดี๋ยวมันสิรุดอีก
โอ้มันเลี้ยวล่ะ
มันเห็นมันเห็นมันเห็น มันเห็นมันเห็นมันเห็น
อย่าได้มันแห้งมันแห้ง
มาจากฝุ่นมาตึงปีครับพี่น้องครับโอ้จากฝุ่นมาตึงปีครับ ลักขับบินเลยลักขับบินเลย
เมื่อใดได มันแห้งแต่ยามหลุด
หายไหม
พี่
ลัดเลยลัดเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ
เดี๋ยวกูจูพังมาหยุด โอ้ยงามใหม่บ่นี่
โอ้ครับพี่น้องครับกบสองตัวมันขึ้นนะครับบ่เห็น
งามใหม่
ตัวหนึ่งครับ
โอ้ยตัวบ่ใหญ่
ตัวบ่ใหญ่ครับมันเข้ามาได้แนวใดนี่
ตัวใหญ่บ่
บรรลุดอกให้ลุ้นบรรลุดอกนี่
ตัวจังได
ตัวบ่ใหญ่
กับบ่ถือว่าใหญ่แห้งปานไหน มันซูนทีละเงี้ยขึ้น แนมเห็นแต่ตอนมันทูน
ครับพี่น้องครับอ่อนขอไฟหลายอ่อนซุ่มคนอันอ่อนแนมมิดอีหยังอันหนึงคือจัง ตาขาวตามีมิบอยู่
ตัวนี้เขียเงี้ยปกหัวมัน
ตามโจโคอยู่ อย่างมันหมด
สาสาสา กบกุละโตเหรอ
คนละตัวที่นี่ตัวหน่อย
ตัวนี้เหมือนซ้ำตัวที่พอวิรัตยิ่งมากครับโอ้เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ ขึ้นแบบขึ้นไก่แห้งกว่าเก่าอีกครับนี่
ระวังไปเสียงกับพ่อ
อย่าลืมเน็กตำเด้อ นี่ครับไอ้น้อง ครับ
สวิงสวิง
เอาอีก ตัวนี้ตัวซัมโพดัดครับ
ตักทราบว่าได้มาเสีย
แล้วก็ตัวก่อนหน้านี้ครับพี่น้องครับอ่อนบริซุ่มผิดนะครับเด้ออ่อนซุ่มถือตัวของอ่อนอยู่น่ะจะเป็นตัวนี้ซ้ำ อ่อนเห็นกบตัวหนึ่งยังว่ามันบ่แม่นกบที่หมู่เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นยิง
ยิ่งไต่ข้างกด
ซูมคนละโต๊ะ
ซุ่มคนละโตนะครับ นี่พี่น้องถ้าเบิ่งอีกโลดในบาติโจนี่มันมีตัวใหญ่ครับมันบ่ได้แม่นตัวแนวนี้ ตัวใหญ่มันขึ้นมาไกลๆเลยเด้
กดไต่ข้างด้วยได้อยู่ไต่ข้าง
โอเคครับตัวนี้ตัวสำคัญครับ ขึ้นแนวนี้มันบ่แม่นว่าสิได้นะครับเนาะขึ้นแบบชนิดว่าไกลๆจังซี่ ยิงป้ายภูเขาไปจีกบเท่าใดหนึ่งเฮาโอ้เปอร์เซ็นต์ได้มันน้อยเด้กบมันก็เห็นกัน
คนกะสัน
คนก็ ว่ามันไกลแห้งก็สิสั่นแห้งอยากได้แห้งนี่มันสิเฮ็ดให้ความแม่นมันลดลง 50% หมดเลยครับ
ย่านบ่ได้ยิงแน่
เวลาออกร่มตาเฮาขันมันบ่นิ่งอีหลีออกร่มไปป้ายภูมันตวัด มันฝืนดิ